สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าใครที่เข้ามาดูในคลิปนี้คลิปแรกเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะ เพราะตอนนี้ยังไม่มีคนติดตามถึง เก้าสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็มาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะต้องแปลงร่างเป็นมังกร แต่ก่อนอื่นผมต้องเป็นคนก่อน ผมจะต้องตามหาแร่หนึ่งที่มีชื่อว่าแร่ Ender Dragon Dust ผมจะต้องตามหาแร่นี้จำนวน เก้า อัน แล้วก็มาวางใน Crafting Table แล้วจะได้เป็น Ender Dragon Bone มา Ender Dragon Bone เนี่ยสามารถใส่ในบล็อกต่างๆได้นะครับ โดยการคลิกขวาใส่ให้บล็อกนั้นนะครับ จะได้เป็น Dragon Altar นะครับ หรือว่าแท่งบูชามังกรนั่นเอง แท่งบูชามังกรก็สามารถแปลงร่างเป็นมังกรสามธาตุได้มีให้เลือก ในแต่ละธาตุก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไป มังกรสามารถเติบโตได้โดยการที่เรามีหัวใจของมังกร เหมือนกับเราที่เรามีหัวใจไว้ให้เธอไง แล้วก็ผมต้องเอาชีวิตรอดจากนักล่าเวทมนต์เนี่ยครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยเนี่ยมันสามารถฆ่าเราตายได้เลยนะทุกคน ซึ่งมันจะได้วาร์ปติดตัวเรานะเวลาเจอเราทุกครั้ง ตายไปดิ แล้วก็เมื่อเราฆ่ามันได้สำเร็จแล้วเนี่ย มันจะทิ้งหัวใจของมันเอาไว้นะทุกคน แล้วถ้าเราไปโดนนิดเดียวเราสามารถตายได้เลยนะ เรื่องราวก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้เนี่ย ผมก็ได้เพิ่มระดับความยากเข้าไปเนี่ย โดยการเพิ่ม mod Epic Fight Mod เข้าไปนะ ก็จะเป็นการโจมตีแบบแอนิเมชันและก็ damage แรงมากด้วยนะ เอาล่ะผมจะสามารถเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่า เกิดมาผมก็ได้มองรอบๆตัวเองว่าตอนนี้ผมอยู่บริเวณไหน ผมถูกป่าไม้ล้อมรอบ ผมได้เดินไปตัดต้นไม้ และเดินสำรวจบริเวณรอบๆ แต่ผมก็ต้องการไม้ที่จะแปรรูปเพื่อเอาไปทำกล่องคราฟ เอาล่ะครับทุกคนสิ่งแรกที่ผมจะต้องมีก็คือกล่องคราฟนั่นเอง ภารกิจที่ผมจะต้องทำในคลิปวิดีโอนี้มีทั้งหมด สี่ ภารกิจ ภารกิจที่หนึ่ง ตามหา Ender Dragon Dust ภารกิจที่สอง แปลงร่างเป็นมังกร ภารกิจที่สาม ตามหาปีกมังกร ภารกิจที่สี่ ฆ่ามังกรทิ้งซะ ตามหา Ender Dragon Dust ก่อนอื่นผมจะสร้างเครื่องมืออุปกรณ์ก่อน โดยผมจะสร้างเป็นไม้ stick และสร้างเป็น pickaxe ไม้ และไปขุดหินซะ จากนั้นก็ได้มาอัพ pickaxe ไม้ให้เป็น pickaxe หินนั่นเอง ก็ส่วนใหญ่แร่ Ender Dragon Dust เนี่ยมักจะพบ drop ในแร่พวกถ่านหิน redstone มรกต เพชร หรือว่า lapis นั่นเอง และอื่นๆอีกมากมาย ขุดแร่เสร็จสักพักผมก็ได้มาอัพอุปกรณ์เพิ่มเติมนะ ก็จะใช้เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นนะ ผมจะล่าสัตว์นะ เพื่อไม่ให้ตัวเองอดตายในอนาคตนะ ทุกคนกินไปเลยไก่เนี่ย และแวะตัดไม้นะ เพราะไม้ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันนะ ผมเอาไว้สร้างที่อยู่อาศัยพักเอานะ ก็เก็บเก็บไปให้หมด ผมก็ได้ฟาร์มไปเรื่อยนะทุกคน และผมก็ได้เดินผจญภัยสำรวจพื้นที่ โหทุกคนผมเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี หรือว่า Villager ผมก็ได้สำรวจบ้านและมาเจอกับกล่อง แต่ในกล่องกลับมีกระดาษว่างเปล่า เลยไปสำรวจเรื่อยๆ แล้วก็ได้มาเจอกับเตียงสีขาว ผมเลยขโมยไปซะ และมาขโมยฟางให้หมดซะ แล้วก็มาฆ่าโกเลมนะครับ เพื่อเอาเหล็กฟรีนะทุกคน แล้วก็ทำการสร้างขนมปังซะ เราจะได้ไม่ต้องอดตายกันนะ เอาล่ะทุกคนผมจะสร้างบ้านแถวบริเวณนี้แหละ ก็ห่างจากหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ไม่ไกลมากนะ แล้วผมจะสร้างบ้านโดยการวางฐาน หรือว่าโครงสร้างของบ้านก่อนนะครับ ก็เป็นบ้านเล็กๆนะครับ ที่อยู่พออาศัยได้และวางหลังคาให้เรียบร้อยนะทุกคน แล้วก็วางพื้นนะโดยใช้ไม้อย่างประหยัด สร้างจนมืดผมก็เลยนอน อ่าวันนี้ผมจะมาเข้าถ้ำกันนะทุกคนเพื่อมาหา Ender Dragon Dust นะ และออกตามหาแร่ไปด้วยนะทุกคน ตามที่ผมจะเข้าก็คือถ้ำที่ผมอยู่ใกล้บริเวณบ้านนะ ทางเข้ามันก็ดูแคบแหละทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะตันหรือเปล่านะทุกคน โอ้ยตกใจ skeleton สองตัวโอ้โหยิงมาเหมือนกลัวผัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถอยก่อน ไม่ไหวจะตายโอ้โหจะไปถึงไส้ใน โอ้ยนัดแรกไม่เป็นไรหรอกนัดที่สองเนี่ยกูปิวเลยโอ้โหกินขนมปังฮิวใจก่อน โอ้โหแรงมาก ผมว่าผมอ่ะต้องถอยก่อนแล้วแหละ ทุกคนผมไปตัดไม้ก่อนแล้วกัน ผมคิดว่าผมต้องทำโล่แล้วทุกคน โอ้ดีมากที่มีเหล็ก แล้วผมก็อัปเกรดดาบเป็นดาบเหล็กไปเลยนะทุกคนโอ้โชคดีที่ฆ่าไอ้โกเลมตอนนั้น เอาละโอ้โหจุกไปถึงไข่ ผมมีโล่แล้วผมไม่กลัวหรอกเอาจริงๆมาดิ สองตัวจะสามสี่ตัวก็มาดิผมกลัวมั้งโอ้โห นี่เนี่ยโอ้โหต้อง save ตัวเองให้สุดนะทุกคนมันโคตรจะยิงแรงเลย โอ้โห ยิงไม่ยั้งเลยกูก็ตีไม่โดนสักที แต่หัวกระเด็น ไม่กลัวหรอกเอาจริงๆนะมีโล่เข้ามาเลย และผมก็ได้สำรวจถ้ำไปต่อนะหวังว่าจะไม่มี monster อะไรอีกแล้วนะ และแล้วถ้ำมันก็ตัน อย่างที่ผมคาดคะเนไว้เลยผมก็ได้ทำการขุดแร่เหล็กเข้าไปนะทุกคน แล้วก็สร้างทางลงแม่งเลยผมคิดว่ามันอาจจะมีถ้ำอยู่ด้านล่างแล้วเนาะจากที่ผมคาดคะเนเอาไว้นะทุกคน แล้วก็เจอถ้ำจริงๆด้วยนะทุกคนผมเลยทำการลงไปนะ โอ้เป็นถ้ำที่กว้างใช้ได้ ผมก็ได้มาพบกับแร่เหล็กนะทุกคนผมเลยทำการขุดแร่เหล็กไปแล้วก็ได้ยินเสียง skeleton แวบๆเมื่อกี้ นั่นไงกูกลัว skeleton อีกแล้วอะทุกคนผมจึงได้สำรวจนะครับดูแล้วก็เจอเหล็กก็ขุดไปแล้วผมก็ได้สำรวจถ้ำนั้นเพื่อตามหา Ender Dragon Dust นะผมก็ได้พบกับแร่มากมายทั้งเพชรก็เจอนะทุกคน และผมก็ได้มีชุดเกราะเหล็กเป็นของตัวเองนะผมก็ได้สำรวจมาเจอเหมืองที่โคตรใหญ่และก็เจอเพชรอีกแล้ว ก็อย่างที่ว่าการเดินทางมันก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปนะ ผมต้องเผชิญกับ monster ต่างๆ ที่โคตรจะตีแรงแล้วก็ผมก็ได้เกือบตายมาด้วยทุกคนโอ้โหครึ่งหัวใจเลยกู ผมก็ได้ต่อสู้ต่างๆนะทุกคนแต่ผมก็ได้มาเจอกับนักล่าเวทมนต์ด้วยนะ ผมหลบทันนะดีนะมันไม่เจอตัวผมไม่งั้นผมตายแน่ ไอ้แมลงหน้าโง่นี่มันลุมชานน่าเกลียดโคตรเลยทุกคนนี่ และในที่สุดผมก็ได้มาเจอกับแร่ Ender Dragon Dust เป็นอันแร่แร่และผมก็ได้ทำการตามหาแร่ Ender Dragon Dust จำนวนเก้าอันให้ครบนะ ผมหาเป็นวันในชีวิตจริงเลยหาจนแบบว่าลูกตาจะหลุดแล้วทุกคน <laughs> กูท้อ ผมจะหาให้ครบก่อนนะเพื่อไม่ให้เสียเวลาผมก็จะปรบมือสองทีนะเพื่อข้ามไปอนาคตกันเลย และนี่ก็คือเวลาของอนาคตนะแล้วผมก็ได้ขุดมาเจอแร่ Ender Dragon Dust ครบจำนวนเก้าอันนะแต่ก็ก็ได้เกินมาสิบอันแล้วนะขุดจนเพลินเลยขุดจนเหงื่อตกเลยนะยากก่อนขึ้นจากถ้ำผมก็ได้แวะมาขุด obsidian ไว้ทำประตูนะครับประตูนรกนะทุกคนก็ทุกคนครับผมคิดว่าผมจะข้ามไปตอนขึ้นจากถ้ำไปเลยนะเพื่อไม่ให้เสียเวลาดังนั้นปรบมือสองที ก็จัดของให้เรียบร้อยนะครับทุกคนครับผมก็จะบอกว่าผมได้ Ender Dragon Dust มาจำนวนครบเก้าอันแล้วแล้วแถมเกินมาด้วยจำนวนสิบอันเลยนะโอ้โห ว้าว โอเคครับทุกคนผมจะเอาให้ดูนะนี่ทั้งหมดสิบอันนะ โอ้ว้าวแล้วก็ได้เพชรมาจำนวนประมาณสี่สิบสี่อันนะทุกคน นี่แหละ ขุดนานขนาดไหนถึงจะได้เพชรขนาดนี้มาถามก่อนแต่ก่อนที่ผมจะแปลงร่างเป็นมังกรผมจะต้องสร้างที่พักฟื้นฟูของหัวใจมังกรก่อนนะหรือว่าเป็นที่นอนมังกรนั่นเองนะครับโดย craft ด้วยหัวใจจำนวนสามอันนะครับแล้วก็ obsidian นะครับแล้วก็ผมต้องมี Nether Quartz เป็นบล็อกก่อนนะดังนั้นผมจะต้องตามหาไอ้ Silk Touch นะครับแล้วก็ตีบวกกับ pickaxe นั่นเองนะทุกคนแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมได้ปลูกอ้อยไว้แล้วนะครับทุกคนผมก็ได้ปลูกตั้งนานแล้วแหละเอาจริงๆ ผมก็ได้ปลูกแบบปลูกเตรียมเอาไว้นะทุกคนเพราะว่าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ก็อยู่ห่างจากบ้านเราไม่ไกลนะทุกคนเราก็สามารถไปแล่ได้นะทุกคนแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องไปขโมย bookshelf ของมันก่อนนะ กูขโมยให้เยอะๆเลยนะขโมยไป แล้วก็เอาขโมยบล็อกอาชีพนะทุกคนแล้วก็รอตะวันตกดินครับ ผมต้องขัง เอ็น พี ซี สักหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าจะเปลี่ยนอาชีพให้มันนะ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้มาเจอกับ Silk Touch แล้วนะอาชีพ Silk Touch ผมก็ได้ทำการแล่มาเลยนะครับผม ทุกคนครับผมจะต้องสร้าง pickaxe ใหม่ก่อนนะแล้วก็สร้างดาบเพชรเอาไว้ด้วยนะ แล้วก็เอา pickaxe มาตีบวกกับ Silk Touch นะทุกคนโอเคเอาเลยได้ไปแล้วแล้วก็เอาไอ้เจ้า Ender Dragon Dust เนี่ยมาวางในกล่องทั้งหมดเก้าช่องนะทุกคนก็จะได้เป็นกระดูกมังกรมา ภารกิจที่สองแปลงร่างเป็นมังกร วางบล็อกหินตะไคร้ที่ผมได้เอามาจากหมู่บ้านวิลเลเจอร์นะแล้วผมก็เอากระดูกมังกรที่ขวาไปเนี่ยผมก็จะได้มาเป็นแท่งบูชามังกรนี่ทุกคนในที่สุดผมก็จะได้ทำการแปลงร่างเป็นมังกรสักที ทุกคนผมจะแปลงร่างเป็นธาตุไหนดีอะทุกคน เอาล่ะผมจะลองไปทีละธาตุแล้วกันนะ อันนี้เป็นธาตุมาป่าไม้ทุกคน โอ้โห อันนี้จะเป็นธาตุเอ่อถ้ำนะครับ เพราะว่าความสามารถก็จะแตกต่างกันไป นะทุกคน อันนี้จะเป็นธาตุน้ำนะว่ายในน้ำเร็วนะทุกคน แต่ว่ามันก็จะเสียพลังงานเมื่ออยู่แบบบนบกอะไรเงี้ยทุกคน เวลาอยู่ใน Nether มันก็จะเสียเปรียบนิดหน่อยนะ โอเค ผมจะทำแปลงร่างเป็นมังกรถ้ำดีกว่า เพราะว่ามังกรถ้ำเนี่ยผมจะชอบใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำมากกว่านะทุกคน อัปเกรดชุดเกราะจากชุดเกราะเหล็กเป็นชุดเกราะเพชรนะ โอ้โห โคตรเท่ โอ้โห สุดยอดเลยทุกคน โอ้โห โคตรเจ๋งอะ แล้วผมทำการสร้างประตู Nether ก่อนนะ หรือว่าประตูนรกนั่นเองนะทุกคน เพราะว่าผมจะไปขุด อ่า Nether Quartz เอาล่ะ พร้อมเปล่า พร้อม พร้อมแล้ว ไปเลย โอเคครับผม ผมก็ได้เข้ามาใน Nether แล้วทุกคน เฮ้ย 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 นั่นไงเจอ Nether Quartz แล้วทุกคน ผมได้ทำการขุดไปนะทุกคน แล้วก็กลับบ้านเลยทุกคน อ่า ทุกคน ตอนนี้ผมได้ทำการจะ craft แต่ผมก็ยังขาดที่หัวใจนะทุกคน หัวใจของมังกรเนี่ยมันต้องใช้ dragon bone จำนวนเก้าอันนะ วางในช่องกล่อง craft เก้าช่องจะได้หัวใจของมังกรมาหนึ่งอัน ดังนั้นผมจะต้องเข้าถ้ำอีกรอบ ก็นะการที่เราจะหาแร่ตอนนี้ผมเป็นมังกรที่ทำให้ได้แร่ Ender Dragon Dust มาจำนวนมากกว่าการเป็นมนุษย์ การเป็นมนุษย์แร่ Ender Dragon จะ drop อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการที่เราเป็นมังกร ผมก็ได้ตะเวนว่ายลอดลาวามาก็ว่ายตามลาวาแบบชิวๆเลยนะ เพราะผมเป็นมังกรถ้ำแล้วนะ ก็ได้ขุดเพชรไปนะครับทุกคน จากนั้นผมก็ได้ทำการหา Ender Dragon Dust ไปจำนวนเยอะๆเลยนะ ก็จะเป็นการหาแบบยาวนานเหลือเกิน ก็นะทุกคน อะไรที่ได้มายากๆมันเป็นอะไรที่คุ้มเสมอ และในที่สุดผมก็ได้หาแร่มาครบแล้วตามเป้าหมาย ผมจึงสร้างหัวใจมังกร และจะสร้างที่พักฟื้นฟูหัวใจนะทุกคน เอ่อ เดี๋ยวดูซิใช้อะไรบ้าง ใช้หัวใจสามอัน แล้วก็ใช้ obsidian สามอัน แล้วก็ใช้ เอ่อ Nether Quartz โอเค เรียบร้อย ได้มาแล้ว เอาละทุกคน นี่มันก็จะเป็นที่พักฟื้นฟูใจของมังกรนะ หรือว่าจะเป็นที่นอนของมังกรนั่นเอง แต่ว่ามันอันเล็กมากเลยอ่ะ มันไม่สามารถจะขุดได้นะทุกคน เนี่ย มันขุดไม่ได้นะทุกคน มันต้องใช้ตรงเนี้ยเนี่ย เดี๋ยวมันจะออกมาได้นะ ก็เขาเรียกว่าอะไรวะ ไหนนะ เอาเนี้ย นี่เรียบร้อย สามารถถอดออกมาได้แล้วก็เอาเตียงออกไปดิ เอาละ รอตะวันตกดินนะครับทุกคน ผมจะนอนให้ดู แล้วก็ต้องคราฟเป็น Ender Dragon Bone นะครับ เอามาใส่นะ โอเค นอน เรียบร้อยทุกคน เอาล่ะ ผมจะคิดว่าผมจะขยายส่วนสูงให้มังกรสักหน่อย แล้วก็เพิ่มหัวใจให้มังกรนะทุกคน เห็นไหม มันจะเพิ่มให้แล้ว เรียบร้อยทุกคน อ่ะ ไปลง Nether กัน ผมคิดว่าผมจะไปตามหาปราสาท Nether สักหน่อยนะทุกคนไปหาเจ้า Blaze นะไปเอาแท่งไฟนั่นเอง ต้องเตรียมตัวไป Ender Dragon สักหน่อยนะ ก็มาฟาร์มนิดหน่อยนะ ผมก็ได้เดินทางมาจนถึงเอ่อปราสาท Nether แล้วเองทุกคนเอาละทุกคน เข้าไปเลยดีกว่า โอ้โหไฟโคตรเยอะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไม่โดดกูเหี้ย ตายไปซะ เก็บมาครับทุกคน เก็บมาให้เยอะๆเลยนะทุกคนเอาเก็บเอาไว้นะ ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยนะจังหวะนี้นะผมก็ฟาร์มไปแบบฟาร์มให้มันแบบว่าเก็บเอาไว้เยอะๆเลย ผมก็ฟาร์มทั้งเกิดใหม่ก็ฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยๆทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็ฟาร์มครบแล้วเดี๋ยวผมจะ กลับ กลับไปฟาร์ม Enderman ต่อนะ ผมก็ได้มาฟาร์ม Enderman ต่อนะโอ้โห มีมีโอ้เชี่ยเหมือนมันอาละวาด บ้าโอ้โห ดูดูท่าเตะมันเหมือนเทควันโดเลย เรียบร้อย นี่แหละโอ้โหเกือบตายมาหลายรอบเหมือนกันนะ เรียบร้อยเสร็จแล้ว ผมว่าผมถึงเวลากลับบ้านแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้กลับบ้านมาแล้วนะผมก็ได้แร่มาจำนวนมากด้วยนะก็ผมไปแอบขุดมาแหละไม่ใช่อะไรหรอกนะ โอเคครับผมไปครับเออเป็น Ender Eye of Ender ก่อน เดี๋ยวนะโอ้ได้มาสิบเก้าอัน เก็บเอาไว้ซะแล้วก็ครับเออเป็น Ender Dragon Bone นะ แล้วครับเป็นหัวใจเพราะว่าผมจะเอ่อขยายหัวใจก่อนนะให้มันแบบว่าตัวโตเต็มๆไปเลย เอาละทุกคนพร้อมไหมพร้อมนะ ไปละ โอ้ผมน่าจะโตขึ้นบ้างแล้วแหละนี่ไงเสียงไอ้เสียงอะไรวะสีเปลี่ยนเลย สีมันก็จะเปลี่ยนออกเป็นแบบว่าส้มๆนิดหน่อย แล้วก็เออเออเออทำไมขยายที่นอนไม่ได้วะเฮ้ย เอาชิบหายแล้วจริงๆผมแบบ ผมใส่หัวใจผิดอ่ะไอ้ขุดไม่ได้เลยชิบหาย เอาละเหลือทางเดียวก็คือขุดบ้านทิ้งไปก่อนนะโอ้โห เย้ขุดบ้านไปก่อนแล้วกันนะ โอ้โหเสียเวลาโคตรจะเสียเวลาแย่เลย ขุดไปนะทุกคนเอาละทุกคนผมจะลองขยายดูนะ พร้อมนะนี่มันขยายแล้วโอ้โหแล้วคือบ้านมันรูเลย ไม่รู้จะขำหรืออะไรดีเอาละวางใหม่แล้วกัน โอ้โห วางไป ไม้ไม่พออีกวางหินไปแล้วกัน <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วทุกคนคือบ้านเราเปลี่ยนไปเลย เอาละเพิ่มต่อ อ่ะแล้วก็สร้างหัวใจต่อนะทุกคนเอาละ เก็บก่อนเก็บก่อน เก็บเก็บบ้านก่อนเดี๋ยวแบบต้องขยายบ้านอีกรอบ <laughs> โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการ เอ่อ กินหัวใจ อ๋อ ตรงนี้เรามีหัวใจหมด ยี่สิบ อัน แล้วก็ขยายได้แล้วนะ โอ้โห โคตรใหญ่ แล้วก็วางประตูซะหน่อย โอ้โห บ้านโคตรเล็ก ตัวผมโคตรใหญ่เลย โอ้ my god ทำไงดีวะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกเนาะ อึดอัดจัง โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้บ้านหรือว่าที่พักฟื้นหัวใจของผมมาเรียบร้อยแล้วนะ เฮ้ย โอ้โห ตัวผมโคตรจะใหญ่เลยอะ เอาล่ะ ผมพร้อมที่จะไป Ender Dragon ละ ตามหาปีก เอาละครับ ตอนนี้ผมก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการเก็บของนะครับ แล้วก็เตรียมตัวไป ดี เอ็น กันเลยนะคะทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ผมพร้อมแล้ว เดี๋ยวผมจะไป ดี เอ็น กันนะ ปาไปดิ โอเคทุกคน ก็การเดินทางมันก็ไกลมากๆเลยนะ ในการที่ผมต้องตามหาทั้งพายเรือ โอ้ แล้วมันก็จะค่ำแล้วด้วยนะ เนี่ยบ้าจริงเลย เอามันค่ำแล้ว ผมก็ทำการขึ้นไปก่อน ผมไม่ได้เอาเตียงมาชิบหาย กำ ยื้อไปจนเช้าเลยแหละ และแล้วก็เช้าแล้วที โอเคทุกคน พระอาทิตย์สว่าง เอาละ ผมจะปาไปดูดิ มันไปทางนี้ต่ออ่ะทุกคน ตามไปเลย เข้ามาปั๊บผมก็จะทำการที่จะเขียนคำสั่งโดยการเสกปีกของมังกรนั่นเอง ก็คือ sub to switch นั่นเองทุกคน ก็คือจะมีการคุยกับมังกรเล็กน้อยนะทุกคน sub to switch แล้วเราก็ได้ปีกมาแล้วนะ มันจะเขียนว่า ไอ บี zone ฆ่ามังกร วู้ในที่สุดเราก็ได้บินได้แล้วทุกคน ตอนนี้ผมจะทำการที่จะคาบก่อน แต่ว่าก็จะบินบินยากหน่อยนะ บังคับ โอ้โห <laughs> ก็ยังไม่ชินกับการบังคับเล็กน้อย เปี่ยงแตกไปซะ นี่แหละ โอ้ย แต่ก็จะเป็นการที่จะสะดวกนิดหน่อยนะทุกคน เพราะว่าแบบว่าเราสามารถบินได้ด้วยเลย เห็นไหม ไม่ต้องแบบลงมาอะไรเงี้ย ยุ่งยาก แล้วก็ฆ่ามังกรไปซะ บินไล่ตบโอ้โหไม่โดน โอ้โหมันมันยากมากเลยกับการบินเนี่ย โดนไปละทีหนึ่ง สวย โอ้โหเออไม่โดน เออโอ้โหไม่โดนอีกแล้ว ยากโอ้ไม่โดนโอ้โหเขาบอกว่ามันจะมีอยู่ตรงหัวเลยตีไม่โดนสักทีเลย โอ้โหบ้าจริง ทุกคนผมลืมบอกว่าผมเอามาของมานิดเดียวแล้วผมจะตายแล้วตอนนี้ผมเหลือหัวใจแค่สามเปอร์เซ็นต์ ยิงไปก่อนแล้วกันคือผมไม่มีของกินแล้วอ่ะผมเอาของกินมาไม่พอแล้วบนหัวใจเหลือแค่สามเปอร์เซ็นต์ ทุกคนรอมาแล้วตอนนี้มันเหลือนิดเดียวแล้วผมน่าจะหาได้แล้วแหละ
Run.
เออ คนรอมาแล้วตอนนี้มันเหลือนิดเดียวแล้วผมน่าจะหาได้แล้วแหละ เออ เออเอ้าแล้วแล้วสรุปเราเราเราตายหรือมังกรตายด้วย What เออเออแล้วสรุปเป็นยังไงอะ <laughs> สรุปว่ามังกรก็ตายเหมือนกันนั่นแหละแต่พวกเราตายก่อนเราก็เลยไม่เห็นมังกรแบบว่าไปสวรรค์นะทุกคนก็คือภารกิจก็สำเร็จแหละก็คือภารกิจก็สำเร็จแหละก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์การเอาชีวิตรอดของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับบ๊ายบาย คลิปหน้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันนะครับ